ใครเห็นสัญลักษณ์นี้บอกเลยปลอดภัย 100% กินได้นะคะ ส่งออกได้ทั่วโลกนะคะ ปลอดภัยไม่มีสารนะคะ เครื่องหมายตัวนี้ บอกค่ะกาย เพิ่งกินได้5 วันค่ะถ่ายดีมาก ไม่ปวดบิดไม่กินจุกจิกด้วยขอบคุณสำหรับรีวิวนะคะ ขอบคุณสำหรับรีวิวนะคะ นี่เลยทุกคน คุณแม่ลูก1ลูก2นะคะ ลูก3ลูก4กินได้ ปลอดภัยไม่มีสารอันตรายนะคะ แต่คนที่ไม่กินกาแฟไม่กินชาเขียว น้องขวัญก็ไม่แนะนำนะคะ แต่ถ้าอยากลองลองได้ กินได้คือกินได้กินไม่ได้คือกินไม่ได้นะคะ กินไม่ได้คือทิ้ง เพราะบางคนไม่ เพราะบางคนอะแพ้ชาเขียว แพ้กาแฟ กินแล้วกินไม่ได้เลย ซึ่งสารสกัดของน้องฝันนะคะ มีชาเขียวอยู่ในนี้ มีชาเขียวมีส้มแขก ทุกคนนะคะ ใครอยากที่แบบว่า